น้ำชาตั้งโต๊ะแถลงเรื่องที่โพสต์ ลั่นเช็คจากเพื่อนตำรวจแล้ว หลังจากที่เมื่อวานนี้นักแสดงสาวน้ำชาชีรณัฐได้โพสต์เตือนภัยเกี่ยวกับการลักพาตัวใจกลางเมืองแบบกลางวันแสกๆ ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวทำให้คนในวงการบันเทิงหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แชร์ต่ออย่างมากมาย โดยเนื้อหาที่สาวน้ำชาโพสต์เขียนไว้ว่า การ์ดคอนโดในซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า ซอยพร้อมจิต ให้การว่าตอนนี้มีหญิงสาวชาวต่างชาติถูกลักพาตัวไปจากถนนซอย สี่สิบเก้า สามสิบเก้า สามสิบเอ็ด ในช่วงไม่กี่วันมานี้ ระหว่างรอรถริมถนนบนฟุตบาท สายข่าวกล่าวว่าตำรวจกำลังขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากอาคารและคอนโดรอบๆ และเห็นรถคันหนึ่งขับวนไปมา รอช่วงจังหวะที่ไม่มีคน และดึงผู้หญิงเข้าไปในรถ ณ ตอนนี้มีหญิงสาวหายตัวไปแล้ว สี่ คน เคสล่าสุดคือ สี่โมงเย็นเมื่อวาน เจ็ด ธันวาคม ความขนลุกคือ คนร้ายปฏิบัติการตอนกลางวันแสกๆ สี่โมงเย็น ตำรวจกำลังสืบสวนคดีนี้อยู่แต่ข่าวนี้ไม่ได้รับความสนใจจากสื่อสายหลัก ยามคอนโดต่างๆในบริเวณกำลังกังวลใจเรื่องนี้มาก จึงอยากฝากสังคมและชาวเน็ตช่วยกันแชร์เรื่องนี้ด้วย ถ้ามันเกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทกลางวันแสกๆได้ มันก็เกิดขึ้นทุกที่ในประเทศไทยได้ สำหรับเรื่องนี้เอง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการแถลงข่าวไปเมื่อช่วงเช้านี้ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่ามีเหตุลักพาตัวเกิดขึ้นจริง แต่เป็นผู้ชายเพียงหนึ่งคน คือนายเฉินเล่ย หรือลูคัส อายุ สี่สิบสาม ปี สัญชาติจีน อาชีพนักธุรกิจ โดยถูกอุ้มหายตัวไปจากซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งกลุ่มคนร้ายได้ติดต่อเรียกเงินค่าไถ่ สิบห้า ล้านบาท ส่วนที่สาวน้ำชาโพสต์ในอินสตาแกรมว่ามีผู้หญิงถูกลักพาตัว สี่ คน บริเวณสุขุมวิท สามสิบเก้า เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมไม่เป็นความจริง และน่าจะเป็นการสื่อสารข้อมูลผิดพลาด เพราะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคม และสืบสวนขยายผลจนจับกุมกลุ่มคนร้ายดังกล่าวได้ภายในวันที่ แปด ธันวาคม วันเดียวกับที่ดาราสาวนำเสนอข้อมูล อย่างไรก็ตาม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องขอบคุณสาวน้ำชาด้วยที่มีความประสงค์ดี ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้เอง น้ำชาก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าว เพื่อชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่าตนได้ข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้โดนบล็อกไปแล้ว โดยในฐานะที่ตนเป็นผู้หญิง อ่านแล้วตกใจ เลยโพสต์เตือนให้ทุกคนระมัดระวัง และตนได้คุยกับเพื่อนตำรวจ ซึ่งข้อมูลก็เป็นความจริง ตามที่ตนโพสต์ไป สาวน้ำชาเผยต่ออีกว่า เรื่องนี้ตนไม่ได้ประโยชน์อะไร ก็แค่หวังดีแล้วก็ไม่ทราบว่าโพสต์แล้วจะเกิดอันตรายกับเหยื่อ แต่ทุกอย่างเป็นสิ่งที่เป็นไปได้หมด โพสต์แล้วเขาอาจจะปล่อยตัวเลยก็ได้ นอกจากนี้ตนก็ยังไม่ทราบว่า เรื่องที่ตนโพสต์จะเป็นคดีเดียวกับนักธุรกิจชายชาวจีนที่โดนอุ้ม แล้วตำรวจช่วยเหลือไว้ได้แล้วหรือเปล่าถามว่ากลัวตำรวจดำเนินคดีที่มีการให้ข้อมูลบิดเบือน ผ่านโลกโซเชียลไหม ตนก็อยากจะบอกว่าตนทำหน้าที่ในส่วนของตน ถ้าทำให้ใครเดือดร้อนก็ขออภัยด้วย พร้อมย้ำว่าที่ตนโพสต์ไปก็เพราะหวังดี ส่วนจะบิดเบือนหรือไม่ ตนมองว่ามันคือการเตือนให้ทุกคนระวัง ทั้งที่ตนเสี่ยงด้วยซ้ำ เพราะเป็นคนออกหน้า ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง ไม่ไปไหนคนเดียว อยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆ สาวน้ำชาเผยต่อว่า หลังเกิดเรื่อง ตนไม่ได้คุยกับการ์ดของคอนโดต่างๆ ในโพสต์ของตน เพราะมองว่าไม่ใช่หน้าที่ของตน ส่วนภาพกล้องวงจรปิด ตนก็ไม่ได้ดู เพราะไม่อยู่แถวนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สน.ทองหล่อ ก็มีการติดต่อมาหาตนแล้ว แต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรกัน